สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอมาสบายๆกับคลิปนั่งพูดไปเรื่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาของคลิปนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างไวมากครับ ซึ่งก็เกิดมาจากผมเนี่ยเพิ่งได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Mic Booster ซึ่งจะคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าผมได้เปลี่ยนไมค์ที่ใช้อัดเสียงลงช่องเนี่ยเป็นไมค์ dynamic รุ่น Maono PD100 นะครับ ซึ่งก็ได้ใช้ทำคลิปมาหลายคลิปลงในช่องแล้วครับ โดยไมค์ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ซื้อมาพร้อมๆกับ Audio Interface ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ โทนเสียงเป็นโทนเสียงที่ผมประทับใจ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะพบปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับ นั่นก็คือเวลาที่ผมอัดเสียงมาเนี่ย เสียงที่อัดมันค่อนข้างเบาครับ ซึ่งเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผมก็ต้องเอาไปเพิ่มตอนตัดต่อค่อนข้างเยอะครับทำให้เวลาใช้งานบางทีเนี่ยเสียงที่ได้ก็อาจจะมีความดังไม่สม่ำเสมอกันบ้าง หรือว่าตัวเสียงเนี่ยก็จะมีเสียง noise ตามมาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเป็นการไปเพิ่มตอนตัดต่อ ผมก็เลยพยายามหาวิธีครับว่า จะทำยังไงให้ไมค์ dynamic ตัวนี้เนี่ยมี gain เสียงที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ยังรักษาคุณภาพของเสียงไว้ได้ จนได้รู้จักกับเจ้า Mic Booster ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่า Mic Booster คืออะไร Mic Booster เนี่ยก็คืออุปกรณ์นะครับที่จะช่วยให้สัญญาณเสียงของเราเนี่ยดังขึ้นมา หรือถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็คือ preamp ที่ช่วยให้เสียงเราดังขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ Mic Booster ในคลิปนี้เนี่ยก็คือ Behringer Mic Link นั่นเองครับ เป็น Mic Booster จากแบรนด์เยอรมนี โดยสาเหตุที่ผมเลือกมาเนี่ยก็เพราะราคาน้องครับ ราคาน่ารักมากๆ ขนาดเนี่ยกำลังดีครับ และตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ interface ของ Behringer อยู่นั่นเอง ก็เลยเลือกใช้งานที่จะเป็น Mic Link ตัวนี้นั่นเองครับ ส่วนแรกเนี่ยเรามาดูจากตัวหน้าตากล่องกันก่อนนะครับ จากหน้าตากล่องจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเรียบครับ เปิดกล่องมาก็เจอเจ้าตัว Mic Booster เลย ตัวนี้ใช้งานง่ายๆครับ แค่เสียบตรงตูดไมค์เนี่ย และอีกด้านหนึ่งเสียบกับสาย XLR ก็สามารถใช้งานได้เลย วัสดุเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ไม่หนักมาก ซึ่งเวลาตอนเสียบเข้าไมค์แล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปฟังผลลัพธ์กันด้วยครับว่าพอมี Mic Booster เข้ามาเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดย setting ในวันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็น ไมค์ Maono PD100 นะครับ เป็นไมค์ dynamic ต่อเข้าไปที่ interface นะครับ Behringer UMC 22 นะครับ โดยการเชื่อมต่อผ่านสาย XLR นั่นเอง และผมเนี่ยจะลองปรับ gain ไมค์ไปที่ 13 นาฬิกาดูนะครับ ว่าเสียงเนี่ยจะมีความต่างกันยังไงบ้าง ระหว่างตอนที่ใช้ Mic Booster กับตอนไม่ใช้ Mic Booster นะครับ โดยตอนที่ผมพูดเนี่ยผมจะ setting จากการพูดห่างไมค์ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ เอาละทีนี้เราก็ลองมาฟังดูกันนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล test test นี่คือเสียงจากไมค์ Maono PD 100 โดยใช้งาน Mic Booster ต่อเข้ากับ interface Behringer UMC 22 ปรับ gain ที่ 13 นาฬิกา ฮัลโหล ฮัลโหล test test นี่คือเสียงจากไมค์ Maono PD 100 โดยไม่ใช้งาน Mic Booster ต่อเข้ากับ interface Behringer UMC 22 ปรับ gain ที่ 13 นาฬิกา และนี่ก็คือผลสรุปของการใช้ตัว Mic Booster และก็การไม่ใช้ Mic Booster นะครับ จากที่ลองใช้มาเนี่ยก็เห็นความต่างพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของระดับเสียงที่เพิ่มขึ้น รวมถึงเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ตัวโทนของเสียงเนี่ยก็มีความเปลี่ยนไปด้วยครับ ซึ่งผมค่อนข้างโอเคกับผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ค่อนข้างชอบเลย ซึ่งในตอนที่ผม test ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าผมได้มีการปรับ gain เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตอนปรับ gain ไมค์เป็น 13 นาฬิกาเท่ากันเนี่ย ตอนไม่ใช้ Mic Booster เสียงค่อนข้างเบามากๆเลยครับ ผมเลยปรับ boost ขึ้นมาเพื่อให้ดูว่ามี noise ตามมาเยอะแค่ไหน หรือว่าตัวโทนเสียงรวมถึง ระดับของเสียงเนี่ยปรับเพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมากครับ แต่ก็ทำให้เห็นคร่าวๆเป็นภาพรวมไปแล้วกันครับว่าการมี Mic Booster เนี่ยช่วยยังไงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มีเท่านี้ครับผม แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน หรือว่าเผื่อจะป้ายยาให้กับคนที่เจอปัญหาคล้ายๆกันกับผมได้ครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถไปดูกันได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ